สวัสดีค่ะ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มคนทำงาน เพื่อเป็นผู้รับงานอิสระแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เตรียมขั้นตอนการลงประกาศงานไว้ดังนี้ค่ะ ในกรณีที่ท่านเป็นผู้รับงานอิสระ มีความประสงค์ที่จะลงประกาศงาน ให้ท่านทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ โดยให้ท่านทำการเข้าแพลตฟอร์มคนทำงาน เมื่อเข้าหน้าแพลตฟอร์มคนทำงาน ให้คลิกไปที่ไอคอน 3 ขีด จากนั้นคลิกไปที่ไอคอนสามเหลี่ยมคว่ำตรงโปรไฟล์ จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นเหมือนกับในขั้นตอนข้างต้นค่ะ ซึ่งท่านสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัว การประกาศงาน การรายงาน สถิติ ข้อความการสนทนา คะแนนรีวิวและความคิดเห็น ข้อความการสนทนา แจ้งปัญหาการเข้าใช้งาน และสามารถประเมินความพึงพอใจแพลตฟอร์มได้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนในการประกาศงาน ให้ท่านคลิกไปที่ประกาศงาน จะขึ้นหัวข้อย่อยของการประกาศงาน ให้ท่านคลิกไปที่สร้างประกาศงาน จากนั้นจะปรากฏขั้นตอนการสร้างประกาศงาน 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกหมวดหมู่งาน ในขั้นตอนนี้ให้เลือกหมวดหมู่งานที่ท่านสนใจ ซึ่งจะต้องเลือกให้ตรงกับงานของท่าน เพื่อที่จะทำให้ผู้ว่าจ้างเห็นงานของท่านได้ง่ายมากขึ้น จากนั้นให้ท่านคลิกบันทึกและไปต่อทางด้านขวามือล่าง ให้ทำแบบนี้ในทุกขั้นตอนของการประกาศงานค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ระบุชื่องานและคำอธิบาย ในขั้นตอนนี้ให้ท่านพิมพ์ชื่องานของท่าน เช่น วาดภาพประกอบ ในหัวข้อถัดไป ให้ท่านอธิบายงานของท่านว่ามีลักษณะงานอย่างไร จากนั้นให้ท่านทำการเพิ่มพื้นที่ในการรับงาน เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ให้ท่านคลิกคำว่าเพิ่ม และท่านยังสามารถเลือกวันทำงาน และยังกำหนดช่วงเวลาในการทำงานได้อีกด้วยค่ะ ขั้นที่ 3 อัปโหลดรูปผลงาน ในขั้นตอนนี้จะให้ท่านอัปโหลดรูปผลงานของท่าน ซึ่งจะต้องอัพรูปภาพขั้นต่ำไม่เกิน 3 ภาพค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ระบุขั้นตอนการทำงาน ในขั้นตอนนี้ให้ท่านเขียนขั้นตอนการทำงานของท่าน เริ่มจากตั้งแต่ลงมือทำจนถึงการส่งมอบงานค่ะ ขั้นตอนที่ 5 กำหนดราคาและวิธีการส่งงาน ในขั้นตอนนี้ท่านสามารถระบุสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ สามารถกำหนดราคาเริ่มต้นของงาน ระยะเวลาในการดำเนินงาน และยังสามารถเพิ่มแพ็กเกจในการบริการให้แก่ลูกค้าได้อีกด้วย จากนั้นให้ท่านคลิกไปที่บันทึกและไปต่อได้เลยค่ะ เมื่อท่านทำตามขั้นตอนในการลงประกาศงานจนครบแล้ว ทางระบบจะให้ท่านทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านก่อนทำการประกาศงาน เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วให้คลิกไปที่ส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทางด้านขวามือล่าง จะปรากฏหน้าต่างการยืนยันงานของท่าน ให้ท่านทำการอ่านข้อตกลง จากนั้นคลิกถูกไปที่การกดยืนยัน และให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้ง จะปรากฏหน้าต่างที่แสดงว่าท่านประกาศงานเรียบร้อยแล้ว หากท่านมีความประสงค์ที่จะสร้างข้อความตอบกลับอัตโนมัติให้แก่ลูกค้า ท่านสามารถคลิกเพิ่มข้อความตอบกลับอัตโนมัติ จากนั้นทำการพิมพ์ตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติ และกดบันทึก เมื่อระยะเวลาผ่านไป 2 วันทำการ จะมีข้อความที่แสดงว่าการลงประกาศงานของท่านได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว และท่านยังสามารถสลับโหมดเป็นโหมดผู้ว่าจ้างได้อีกด้วย โดยคลิกไปที่ไอคอนสามเหลี่ยมคว่ำตรงรูปโปรไฟล์ของท่าน จากนั้นจะมีคำว่าสลับโหมดเป็นผู้ว่าจ้าง ท่านสามารถคลิกเพื่อเปลี่ยนโหมดเป็นผู้ว่าจ้างได้ทันทีค่ะ หากท่านที่มีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ข้อมูลที่ปรากฏได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ